สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้ 1 คันนะครับสำหรับสายซิ่งหน่อยนะครับ รุ่นนี้คันนี้นะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับกับ Honda Civic Dimension นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.0 เกียร์ธรรมดานะครับ วางมาใหม่นะครับ ปี 2002 นะครับ สภาพรถโดยรวม ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ คันนี้จัดทรงรองล้อมางามๆครับ ลองเช็คลองชมมีของแถมมาให้เยอะอยู่ครับสำหรับสายซิ่งชอบความเร็ว อันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับนำมาฝากเลยครับ 93,700 บาทนะครับ 2.0 เกียร์ธรรมดานะครับ เช็คชมดูรถทดลองขับ รถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 นะครับ สภาพโดยรวมใช้งานได้ครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ สีตีว่าไม่สวยครับ มีริ้วรอยตามการใช้งาน มีแดดเลียนะครับสำหรับภายในก็สะอาดใช้งานได้ปกติสมบูรณ์นะครับ มีดิฟมาให้มีพวงมาลัยมาแล้วนะครับสำหรับคนที่ชอบและสนใจแนวนี้ทรงนี้นะครับ ก็ไม่ต้องเก็บเองทำเองครับ ในราคา 93,700 บาทก็เจรจาต่อรองกันดูนะครับ คันนี้ก็นำมาฝากนะครับ มีสมาชิกถามหาเกียร์ธรรมดาสาย วิ่งวิ่งซิ่งซิ่งดูบ้าง ลองชมคันนี้แล้วกันนะครับ จะทรงรองล้อมาแล้วครับ สีแจ้งตามชัดนะครับว่าไม่สวยครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานแล้วก็มีบางจุดที่แดดเลียนะครับ ถ้าท่านชอบนะครับ สนใจในราคาแบบนี้นะครับ ถือว่า คุ้มแน่นะครับสำหรับคนที่ชอบครับ ไม่ต้องไปเก็บเองหรือทำเองครับ มีตำหนิเนียงเดียวคือสีไม่ค่อยเนียนเท่านั้นแหละครับ ก็ถ้าชอบนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ สภาพโดยรวมของโครงสร้างหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำนะครับ ชอบสนใจเช็ครถดูรถทดลองขับนะครับ เป็นเครื่อง 2.0 เกียร์ธรรมดาวางมาใหม่นะครับ นี่นะครับ ก็จัดไว้ให้เรียบร้อยสมบูรณ์ครับ ไม่ต้องไปรื้อทำเอง ไม่ต้องไปรื้อเก็บเองแล้วลองชมลองเช็คดูนะครับ หาไว้ใช้งานขาไว้ขับเล่นขับซิ่งนะครับ คันนี้ก็สวยครับสมบูรณ์แล้วนำมาฝากนะครับ ลองชมลองเช็คดูนะครับ บ้านไกลนะครับ เราจะส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านได้ครับ รับประกันรถไม่หายนะครับ รอเช็ครถทดลองขับ พาเพื่อนพาช่างไปรอได้เลยครับ จะส่งถึงหน้าบ้าน อยู่บ้านใกล้ได้เปรียบนะครับ ไปเช็ครถทดลองขับก่อนนะครับ อยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 นะครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับ น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับ สมาชิกได้เลยครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าครบนะครับ กับรถปี 2002 นะครับ ES Honda Civic Dimension นะครับ เช็คชมดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ ก็ถือว่านำมาฝากให้กับสมาชิกสายซิ่งนะครับ ขับรอขับซิ่งขับได้ครับ เช็คชมดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจนะครับ เน้นโทรเจรจานะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ